ก็เกิดจากที่เราเครียดแล้วด้วยความที่เราอาจจะหาทางออกไม่เจอว่าเราควรจะต้องใช้ชีวิตยังไงการที่เราได้มาบวชครั้งนี้ก็ทำให้เราได้มีสติคิดก่อนพูด ค่ะวันนี้เอยก็มาปฏิบัติธรรมมาบวชชีพราหมณ์ที่วัดป่าคลอง11ค่ะก็ ที่ตั้งใจมาบวชก็เพื่อให้จิตใจเราสงบแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นเพื่อที่เราได้ทบทวนตัวเองได้อยู่กับตัวเองได้คิดได้ทำ
แล้วทำไมถึงได้
ก็มา
มาบวชที่นี่คะ
ที่ได้มาบวชที่นี่ก็เพราะว่าพี่ใบเฟิร์นกุลธิดาค่ะเป็นไอดอลชื่อดังเขาก็ชวนมาเหมือนแบบเหมือนร่วมบุญกันมาทำบุญกันก็มาบวชครั้งนี้ก็13 14คนเลยอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเป็นกรุ๊ปทำบุญร่วมกันเลยก็มาก็อิ่มบุญ มีความแล้วก็เหมือนแบบมีสติมากขึ้นใช่ค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วย
เห็นว่าเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ เพราะเกิดจากอะไรคะเกิดจากที่เครียดเรื่องข่าวหรือเปล่าคะ
ก็เกิดจากที่เราเครียดแล้วด้วยความที่เราอาจจะหาทางออกไม่เจอว่าเราควรจะต้องใช้ชีวิตยังไงการที่เราได้มาบวชครั้งนี้ก็ทำให้เราได้มีสติคิดก่อนพูดคิดก่อนทำหลายๆอย่างในชีวิตของเรามากขึ้นได้ทบทวนตัวเองมากขึ้นได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นค่ะเพราะก่อนหน้านี้เราอาจจะแบบไปโฟกัสอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นหลายๆอย่างพร้อมกันมันเลยทำให้เราแบบ สติ <laughs> ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้มาบวช ก็รู้สึกดีค่ะก็อยากให้ทุกคนก็แบบ
แล้วมีอะไรเชิญชวนทุกคนไหมวะ
คิดไม่ออกหรือไม่รู้จะหาทางออกไงก็อยากให้มาลองบวชดูค่ะหรือมาที่นี่ก็ได้ค่ะวัดป่าคลอง11
ชวนร่วมทำบุญไหมคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีก็คือที่คือให้เหมือนครูบาท่านจะ
เขากำลังจะสร้างตึกใช่ไหม
สร้างที่นอนเพิ่มเพราะว่าคนมาบวชเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้แบบก็อาจจะมีทุกคนร่วมบุญกันได้นะคะที่วัดป่าคลอง11ค่ะหรือว่าใครที่อยากทำบุญหรืออยากจะมาบวชก็มาได้เลยนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ